สมเด็จพระมหาภูมิพล
เพิ่งมาถึงค่ะก็เลยลองกล้องดูก่อนว่าเป็นไงถ้าผมสั้นเนี่ยเป็นยังไง
อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานแก่คณะกรรมการจัดงานชุมชนนักศึกษาชาวเหนือ
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลาย
ชาวเหนือบอล
พลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า
ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันที่ 31 มีนาคม 2513
ก็สบายหัวดีนะ วันนี้หนีลูกมาทำงาน
ครับ กองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังสุรสีห์
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยจะอยู่กับแมวตลอดเลยหลังจากที่แมวเป็นลูคีเมียเจ้าโชคก็เป็น
ร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรสีห์ หมวดป้องกันชายแดนที่ 2 สถานีตำรวจภูธรกาญจนบุรี
ไม่ใช่ดิ
และฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เป็นไข้หัดแมว นะฮะเจ้าโชคก็เป็น
จับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมา
ไต ไข้หัดแมวมีตังก็ตับ
ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวน 34 คน เป็นชาย 29 คน
ไข้หัดแมว
เป็นหญิง 5คน
ส่วนมีทองนี้ได้จากไปแล้วเพราะว่าเม็ดเลือดขาวไม่เหลือสักนิดเลย
บริเวณบ้านห้วยน้ำขาวตำบลบ้านเก่า
ต่อต้านภูมิไม่ได้ก็เลยต้องเสียชีวิตไปนี่ติดตัดผมเองเลยนี่
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาทำการขยายผล
มันก็เลยเด๋อเต๋อด้านหน้าไปหน่อยหนึ่ง
จับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายเพิ่มเติมจำนวน
ตัดนิดหน่อยนะตัดแค่ด้านหน้าเนี่ย แต่ข้างหมดนี้ก็คือช่างเขาตัดให้
34 คน เป็นชาย 24 คน
ร้านช็อกโกแลต
และเป็นหญิง 7 คน
นะแต่ให้เครดิตเขานิดนึงเดี๋ยวนี้เพิ่งสระผมมาค่ะมันดีด
พร้อมผู้นำพาจำนวน 1 คน บริเวณบ้านห้วยน้ำขาว
ถ้าสระผมมาผมที่จะดีดเนี่ยน้ำมันมันยังไม่เริ่มทำงาน
ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี จากการซักถามได้ข้อมูลว่าเสียค่าใช้จ่ายรายละ
<laughs>
15,000 ถึง 25,000 บาท เดินทางมาจากจังหวัดทวาย จังหวัดย่างกุ้ง จังหวัดเมาะลำไย จังหวัดผาอัน และจังหวัดพะโคประเทศเมียนมา
ดูหน้าหนึ่ง
โดยจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร
นี่เหลือเวลาอยู่ประมาณ40 นาที
จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการจังหวัดฉะเชิงเทรา
เดี๋ยวก็จะเริ่มทำงานแล้ว
จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดชลบุรี หน่วยได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิขั้นต้น ไม่พบผู้มีอุณหภูมิเกิน
เที่ยง 21 นาทีตามเวลาสถานีนะคะ
37.5 องศาเซลเซียส และนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
เดี๋ยวก็ต้องใช้เวลากินข้าวก่อน กินข้าวสักแป๊บหนึ่ง
และสถานีตำรวจภูธรไทรโยคเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ไม่ค่อยหิวอะเพราะช่วงนี้ตอนลดน้ำหนักเพราะตัวนี้ พยายามลดนะน่าจะอยู่ประมาณสัก
กองพลฐานม้าที่ 2 รักษาพระองค์
52ได้ 51 หรือ 50นี่แหละอยู่ประมาณนี้
โดยกองพันฐานม้าที่ 24 กองพลฐานม้าที่ 2 รักษาพระองค์
ไม่เกิน 52ดูรู้สึกตัวเองรู้สึกว่าผอมลงนะคะ
จัดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับคณะครูอาจารย์
ก็ขาดออกกำลังกายไปด้วยเดี๋ยว
และประชาชนในพื้นที่
ทักทายเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ดำเนินการฟื้นฟูและพัฒนาโรงเรียน
ช่วงที่พยากรณ์
ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย หลังจากระดับน้ำลดลง ณ โรงเรียนวัดไผ่ล้อม ตำบลสะพานไทย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มันมีคนโทรเข้ามา
กองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์
รับดีไม่รับดี
โดยกรมฐานปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์
นะเดี๋ยวรับก่อนเดี๋ยวกลัวเป็นเงินนะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับคณะครู